วันนี้มีเพื่อนสมาชิกส่ง มาให้ช่วยดูหน่อยนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ ก็ กำลังลองแกะอยู่นะครับผม เราก็มาดูกันว่าจะไปต่อยังไงได้บ้างนะครับ เสียงไม่ดัง ไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องนี้ <laughs> ต้องใช้ความระมัดระวังในการแกะพอสมควรเลยนะครับ Mozer นะครับจอทัชสกรีนด้วย ต้อง โอ้โห เครื่องแรกในชีวิตนะที่แกะ ออกมาแล้วนะครับ แกะออกมาแล้ว แต่ลำโพงน่าจะขาดแหละ แต่ว่า <laughs> จะเอาที่ไหนมาเปลี่ยนให้แล้วเนี่ย น่าจะต้องแงะอีกชั้นนะครับ เหลือแต่บอร์ดเปล่าๆแล้ว แกะยากเหมือนกัน ออกมาแล้วออกมาแล้ว ว่าแต่ <laughs> จะเอาอะไรมาเปลี่ยนแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ลำโพงมาแล้วนะครับ 8 โอห์ม 0.5 วัตต์นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ POC ตัวนี้นะครับ Mozer นะครับที่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้จัดการให้หน่อยเรื่องเสียงไม่ดัง นะครับ ดังแล้ว ครับก็เปลี่ยนลำโพงไปให้นะครับ นะครับผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยเครื่องเนี้ยใช้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ ทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องหลัง เพราะว่ามันต้องรื้อหมดเลยนะครับ เครื่องนี้ เซลโลนี่ยังหมุนติ้วๆอยู่นะยังเข้าไม่ได้นะครับไม่รู้ซิมหมดหรือเปล่านะครับ เนี่ย <laughs> ลงชื่อเข้าใช้ไม่ได้นะครับ กดคีย์ได้นะครับ กดคีย์มีเสียง อะไรนี้กล้อง กดปุ๊บเข้ากล้องนะครับ ใช้ได้นะครับ คีย์สวิตช์ด้านข้าง SOS ไม่กดดีกว่า นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งคืนได้นะครับ